With you in the middle.
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนทำเทคนะครับ น้องผมเขียนแค่ ชื่อผมนะครับเป็น F นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่นี่ตัว S นำหน้าครับ แล้วก็ไปแล้วก็ผมเอาตัวสีเลยครับ ผมเอาตัวเดียวนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วคุณจะเอาอันไหนก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอา อันนี้นะครับ ตามใจของคุณคุณจะเอาอันไหนก็เอานะครับ ต่อไปก็เข้ามา ใน อัน 3D นะครับ ต่อไปแล้วคุณก็เอาขนาดไหนก็ได้ครับ ค่ะ แล้วก็กดตกลงไป แล้วเราคุณก็ copy ออกมานะครับ แล้วคุณก็ เข้าไปใน 3D ใหม่นะครับ แล้วคุณก็กดลดเอาลดลง ถูกประมาณนี้ นะครับแป๊บนึง แบบนี้นะครับ แล้วคุณก็ใส่สีไปนะครับ ครับผมจะสีดำนะครับ ครับแค่นี้ก็จะได้นะครับ แล้วคุณก็กด เซฟนะครับ บายแค่นี้ครับ